The Collector Podcast รายการที่รวบรวมเกร็ดน่ารู้เรื่องสิ่งสะสมจากทั่วทุกมุมโลก มาพูดคุยกันแบบง่ายๆ สบายๆ ดำเนินรายการโดยไอนันทวันเอื้อติวงศ์ร่วมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษมากมาย มาทำให้การสะสมเป็นเรื่องง่ายๆ และทุกคนเข้าถึงได้กับพวกเรา The Collector Podcast สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Collector Podcast Podcast ที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวเกร็ดน่ารู้เรื่องสิ่งสะสม ที่ฟังง่าย ฟังสบายๆ ทุกวันพุธผ่านทุกช่องทางของ Lecture Book ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องราวของ อี พี ที่สี่ ในวันนี้นะคะ วันนี้ไอต้องขอแนะนำแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาเล่าเกร็ดน่ารู้ให้ทุกท่านได้ฟังกันก่อนนะคะ วันนี้ขอต้อนรับพี่เจนวิทย์อภิชยานันท์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เจนวิทย์สบายดีไหมคะ
ครับ สบายดีครับ
ทักทายกันเหมือนเดิมค่ะสบายดีไหม
ครับ ครับ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ไปฉีดวัคซีนนะครับ
ใช่
เพื่อจะป้องกัน
ค่ะ
ป้องกันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราด้วยครับ
ใช่ค่ะ ก็ฉีดวัคซีนก็อาจจะ <laughs> ไม่ค่อยสบายตัวไปหลายวันหน่อย แต่ก็เดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะคะ
ครับผม ครับ
ก็สำหรับใน อี พี ที่สี่วันนี้เนี่ย เรายังเป็นตอนต่อเนื่องของ
ครับ
อี พี ที่สามเนาะ สำหรับใน อ่า อี พี ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็มา เล่าเป็นเกร็ดเกี่ยวกับแสตมป์ที่มีความ advance ขึ้นมานิดนึง
ครับ
อ่า ก็เดี๋ยวพี่เจนวิทย์ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้แบบเราจะมี advance เรื่องอะไรบ้างเนาะ
ครับผม
แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวเนี่ย เดี๋ยว เอ่อ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็ชื่อไอค่ะ ที่บ้านทำธุรกิจประมูลสิ่งสะสมค่ะ แล้วก็วันเวลาผ่านไปเนี่ยอยากนำสิ่งที่ได้ร่ำเรียนมาเนี่ยมาต่อยอดให้กับวงการสิ่งสะสมเนี่ยมีสื่อดีๆ มีรูปแบบใหม่ๆเนี่ย ก็เลยเกิดเป็นช่อง Lecture Book ขึ้นมาค่ะ
ครับ ผมเจนวิทย์อภิชนันท์ครับ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้แสตมป์ไทย สามสมัยนะครับ ปัจจุบันก็เป็นกรรมการบริหารสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
ค่ะ สำหรับใน อี พี ที่สี่เนี้ยค่ะ ไอก็ได้ ลองดูว่ามีอะไรที่แบบพี่จะมาขยายเกร็ดให้ทางเพื่อนๆเราได้ฟังบ้างเนาะ ก็เลยยกเป็นเรื่องแสตมป์ตลกกับอากรแสตมป์ขึ้นมาค่ะ
ครับ โอ้ ครับน่าสนใจทั้งคู่เลย
อ๋อ ซึ่งเรื่องราวตรงนี้เป็นเรื่องราวที่พี่ถนัดอยู่แล้วนะ เพราะว่าพี่เป็นกรรมการตัดสินการประกวดของระดับโลกเลยค่ะ
ครับ
อ่า ไอจำจำหัวข้อไม่ได้น่าจะเป็นอากรเลยอ่า
อากรแสตมป์ครับ
คือเป็นหัวข้อที่พี่ถนัดมาก แล้วก็ส่วนเรื่องแสตมป์ตลกเนี่ยพี่ก็สามารถอธิบายได้เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
อ่า สำหรับใน ส่วนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่แสตมป์ตลกก่อนนะคะ
ครับ
เนี่ย หลายๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าตลกตลกเนี่ยตลกที่ว่าเนี่ยมันคือ
อ๋อ ต้องดูแล้วต้องขำด้วยใช่ไหมฮะ
อะไรตลกใช่ต้องดูเราต้องขำด้วย
ขำหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่แล้วแสตมป์ตลกเนี่ยคืออะไรอะคะอยากให้พี่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ครับ แสตมป์ตลกนะครับ ก็คือเป็นแสตมป์ที่ที่มีการพิมพ์ผิดพลาดนะครับ หรือว่าคือเป็นการที่พิมพ์ที่แตกต่างจากแสตมป์ปกติที่ออก
อืม
การพิมพ์แสตมป์แต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ก็จะมีการกระบวนการตรวจสอบนะครับ มีการทำคิว
อืม
ซี นะครับ กว่าที่แสตมป์เนี่ย โดยเฉพาะแสตมป์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น security printing นะครับ ก็คือเป็นการพิมพ์ที่มีความปลอดภัย
อืม
มีความมั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพยายามตรวจสอบ มีการเซ็นเซอร์ มีการ ดูนะฮะไม่ให้ของที่พิมพ์ผิดพลาดพวกนี้ออกสู่ เพราะว่ามันจะเกี่ยวเกี่ยวข้องกับทางชื่อเสียงของโรงพิมพ์ แล้วก็เรื่องของความน่าเชื่อถือของทางโรงพิมพ์นั้นด้วย นะครับก็จะมีการตรวจสอบเป็นพิเศษ
อืม
เพราะฉะนั้นนะแสตมป์ตลกที่ออกมาเนี่ยถือว่า หลงหูหลงตาออกมาเนี่ยคือโอกาสเนี่ยเกิดขึ้นยาก
อืมเขาไม่ได้ตั้งใจพิมพ์ผิดใช่ไหมคะที่เราเห็นเห็นกัน
ก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้นครับ <laughs> ก็คือส่วนใหญ่จะจะไม่ได้ตั้งใจพิมพ์นะก็คือเพราะทุกทุกคนที่เป็นโรงพิมพ์เนี่ยนะครับเพราะประกอบกิจการโรงพิมพ์เป็นหลักใช่ไหมครับเพราะนั้นเขาต้องมีความเรียกได้ว่า
ค่ะ
พิมพ์ของที่แบบน่าเชื่อถือนะแล้วก็เหมือนกับว่าเพราะมันก็ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการไอเขาเรียกว่าชื่อเสียงของโรงพิมพ์เขาถ้าสมมติเขาพิมพ์อะไรที่แบบมันผิดพลาดบ่อยๆใช่ไหมครับออกมาแล้วแบบ อ่าเรียกว่ามีข้อข้อข้อผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่ที่แปลกปลอมบ่อยๆเนี่ยก็จะส่งผลต่อชื่อเสียงของโรงพิมพ์ เขาต้องทำการรักษาชื่อเสียงตรงนี้ไว้เพราะนั้นเขาจะมีการมหกรรมในการตรวจสอบนะครับมี
อ๋อ
คิว ซี มีอะไรแล้วพอของอันนี้พอไปถึงไปรษณีย์ไปรษณีย์ก็จะตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ไม่มีเพราะถ้าถ้ามีการพิมพ์ผิดพลาดเขาจะดึงออกไปเพราะเขาถือว่าเป็นเป็นตัวเขาเรียก
อืม
defect ก็คือของของเสีย
เพราะว่าถ้าจากที่ตอน ใน อี พี ก่อนหน้าที่เราคุยกันก็คือ
ครับ
เราจะทราบเลยว่ากว่าจะออกมาเป็นสแตมป์ดวงหนึ่งเนี่ยมีขั้นตอน
ใช่ครับ หลากหลายมาก
แล้วก็แบบต้องผ่านการตรวจแบบทุกขั้นตอนจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม
อืม
ก็คือจะมีมีการตรวจนะตั้งแต่ทางฝั่งโรงพิมพ์เลยแล้วก็พอมาถึงไปรษณีย์ทางไปรษณีย์ก็จะตรวจอีกที
อืม
นะครับก็คือจะค่อนข้างเรียกว่า ลงหูลงตาออกมาได้ได้ยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความหายากในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของตัวสิ่งผิดพลาดตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นนักสะสมส่วนใหญ่ก็จะชอบสะสมของที่เป็นของแปลก
อืม
หายาก
อืมจริงจริงๆแล้วแบบคือถ้าเราเห็นแสตมป์ตลกเนี่ยเขาไม่คือลงพิมพ์เขาไม่ได้ตั้งใจพิมพ์ผิดอะแต่ว่าพอด้วยความที่มันเป็นอะไรที่หายากมากก็จะแบบอยู่ในมือนักสะสมที่มีความต้องการแบบเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็จะแบบเรียกว่าโอ้โหแบบบางทีราคานี่เพิ่มจากหน้าดวงแสตมป์ร้อยเท่าพันเท่าเป็นหมื่นเท่าก็มีนะครับ
ซึ่งถ้าถ้าเราเจอแสตมป์ที่แบบว่าดูแบบเอ้ยมีแบบเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาอะไรเงี้ย
ฮะ
คือคืออย่าไปฉีกใช่ไหมอย่าอย่าไปฉีก
ใช่ครับก็ถ้าถ้าปุ่นเป็นเป็นเก็บเป็นบล็อกหรือว่าสภาพเดิมได้เนี่ยก็ก็จะดีกว่า
อ่า
นะฮะซึ่งไอ้แสตมป์ตัวนี้ก็จะมีมีการพิมพ์ที่ที่แบบ แตกต่างกันออกไปลักษณะของเลเวลความตลกใช่ไหมก็จะแบบมี
อืมค่ะ
มีที่เราเห็นนั่นเรื่องของการพิมพ์ภาพนะพิมพ์เคลื่อนไหม
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับพิมพ์เคลื่อนไปทางซ้ายทางขวาหน้าหลังเคลื่อนนี่เคลื่อนเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือบางทีบางอย่างบางชุดนะครับพิมพ์เคลื่อนสมมติชื่อประเทศไทยอยู่อยู่ด้านล่างใช่ไหมฮะ แต่ปรากฏพิมพ์เคลื่อนไปด้านบนทำให้ไอ้ดวงอ่าดวงที่
อืม
ไอ้ชื่อประเทศอะจากจากตรงนี้ก็คือจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่ที่เป็นกระดาษขาวๆเปล่าๆเพราะว่าเหมือนกับมันปุเคลื่อนทางแนว
อืม อ๋อ อย่างเงี้ยมันน่าจะเข้ากับสถานการณ์ใกล้ๆเมื่อเดือนที่แล้วมากๆเลยอะ
ฮะ
อยากให้พี่ช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าคือเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าเอ่อบริษัทประมูลที่ที่ยิ่งยักษ์ใหญ่ของนิวยอร์กเนี่ยของซัตเตอร์บี้อะค่ะเขามีการประมูลแสตมป์ตลกที่ราคาแพงที่สุดในโลกจบไปเนี่ยอยากให้พี่เล่าว่าแบบตลกเนี่ยมันตลกยังไงอะคะ
ครับผม ครับ ปกติอันนี้เป็นภาพเครื่องบินนะฮะเครื่องบินก็คือจะจะแบบ อ่าปกติก็คือด้านอ่าด้านอ่าปกติก็คือจะจะเป็นด้านอ่าที่ล้อจะอยู่ด้านล่างถูกไหมแล้วตัวเครื่องอยู่ข้างบนแต่เนี้ย
อืม
เวลาพิมพ์เนี่ยล้อมาอยู่ข้างบนเลยคือพิมพ์เครื่องบินกลับหัวนั่นเอง
อ๋อเครื่องบินมันกลับหัวอันนี้สแตมป์ชื่อชุดอะไรคะพี่
ใช่ครับ อ่าเราจะมีศัพท์เรียกเรียก in invert inverted Jenny นะฮะก็คือเป็นเป็นเป็นตัวที่เครื่องบินกลับหัวนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ก็จะมี
อืม
มีบอกไอ้รายละเอียดต่างๆเอาไว้นะครับว่ามันตรงนี้มันกลับกลับหัวยังไง
อืมคือจริงๆถ้าเกิดว่าเราเอาชื่อชุดเนี่ยไป search หาเนี่ยก็จะคือมีขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ครับใช่
อ่าเพราะว่าเป็นสแตมป์ที่มี
ที่มีความนิยมนะ
นินิยมแล้วก็มีแค่ชุดเดียวที่ถูกค้นพบเลยเนาะ
ครับก็แบบอาจจะแบบอ่ามี ดวงดวงนี้ดวงนึงที่เป็นที่เป็นชื่อเสียงโด่งดังครับเพราะเป็นเครื่องบินกลับหัวแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีการอ่าเรียกว่าอ่ามีหลายดวงแต่ละแต่ละว่าแต่ละดวงก็จะสามารถระบุตำแหน่งได้หมดว่าดวงนี้อยู่ตรงไหนตรงไหน
อ๋อ อืมโอเคค่ะในในส่วนของเรื่องราวของเครื่องบินกลับหัวเนี่ยคือตอนตอนนั้นไอไปเขียนบทความเอาไปเขียนบทความไอก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วบวกกับหัวข้อที่แบบเรานำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง
ครับ ได้ครับ ฮะตรงนี้น้องไออาจจะลองแปะแปะลิงก์ข้างล่างอ่าให้ให้กับทางเผื่อ
ได้ได้ค่ะอ่า
ทางผู้ฟังคนไหนท่านไหนสนใจก็คือไปศึก้ษาเพิ่มเติมได้ตรงนี้
ได ได้ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่อีกหนึ่งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ
ครับผม
มากๆเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้แบบเดี๋ยวไออยากให้พี่ช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่า คือหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่า ตลกเนี่ย มันมีลักษณะแบบไหนบ้าง
ครับ
อธิบายให้เพื่อนๆฟังเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ก็หลักๆนะฮะก็ก็ขึ้นอยู่กับการการพิมพ์นะฮะแล้วก็ตัวอ่าตรงเนี้ยเช่นสมมุติอ่าหลักๆก็คือตัวตัวที่ผิดความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการพิมพ์นะเช่นอ่าไม่ได้ปุรู นะฮะก็คือเหมือนกับไม่ไม่ได้ปุฟันสแตมนะฮะก็จะเป็นเวลาฉีกก็จะต้องใช้กรรไกรตัดหรือว่าต้องฉีกเองอะไรเงี้ยอันนี้ก็ก็จะมีมีราคาแพงนะฮะเป็นตลกที่แบบไม่ไม่ได้ปุรูหรือว่า
อืม อืม อืม
กระดาษพับเวลาพิมพ์ใช่ไหมครับอย่างอย่างเวลาเราเราพิมพ์เนี่ยปกติกระดาษเป็นกระดาษปกติใช่ไหมแต่ว่ามุมตรงนั้นหรือว่ากระดาษตรงนั้นพับพอดีก็ทำให้เหมือนกับส่วนหนึ่งมันคือไปติดด้านหลังนึกภาพออกไหมฮะแทนที่จะติดเป็นมุมเดียวกันแล้วส่วนหนึ่งก็ก็คือจะจะไม่ติด
อืม อืม อืม
กระดาษพับเวลาพิมพ์นะฮะแล้วก็ไม่ไม่ปุรูแล้วก็พิมพ์เคลื่อน
อื อืม
ใช่ไหมพิมพ์เคลื่อนก็คือพิมพ์แบบจะเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาเคลื่อนบนเคลื่อนล่าง
อืมแล้วแต่จังหวะที่กระดาษใส่เข้าไปพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ฮะหรือว่าลืมลืมพิมพ์บางขั้นตอนเช่นลืมพิมพ์สีดำลืมพิมพ์สีแดงลืมพิมพ์สีเหลือง
อืม
ก็จะทำให้สีตรงนั้นขาดไป
แต่เพื่อนๆไม่ไม่ต้องตกใจนะคะว่าแบบเดี๋ยวจะนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวไอจะค่อยๆแปะแปะภาพช่วย
ฮะ ครับ
ให้เพื่อนๆดูว่าแบบมีแสตมป์แบบนี้อยู่จริงๆเนาะอ่าเผื่อแบบบางคนอาจจะแบบเจอในบ้านตัวเองแล้วแบบเอ้ยของเราก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ฮะ ใช่ครับมีโอกาสเจอได้
อ่ามีโอกาสเจอเนาะเพราะว่าเหมือนแบบอันนี้ก็เป็นอะไรที่คือมันเป็นแสตมป์ชุดทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณบัตรข้อหนึ่งของนักสะสมแสตมป์นะคือการเป็นคนที่ช่างสังเกต นะเราจะดูว่าเอ๊ะอันนี้มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเพราะถ้ามีเราเจอว่าแสตมป์ชุดนี้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะฮะก็ทำให้สิ่งของที่เรามีเพิ่มมูลค่าขึ้น
อ่า
มากเลย
อืม จริงๆแล้วแสตมป์ตลกเนี่ย คือเรื่องกระบวนการพิมพ์เนี่ยถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยมีกิจการไปรษณีย์เนี่ยตั้งแต่สมัยนั้นคือก็อาจจะมีการพิมพ์ผิดพลาดมาบ้างใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ก็มีฮะอย่างแสตมป์ชุดชุดแรกของของไทยเราเนี่ยก็ก็จะมีเช่นเอ่อไม่ปุรูด้านด้านข้างฮะไม่ปุรูด้านล่างหรือว่าไม่ปุรูทั้งหมดเลยก็มีเหมือนกันอย่างโซโซโลเนี่ยจะเจอที่ไม่
อืม
ไม่ไม่ไม่ปุรูก็คือใช้กรรไกรตัดเลยอย่างเงี้ย
โอ้ใช้กรรไกรตัดเลยเหรอ
<laughs> ใช่ ฮะแล้วก็พอไม่ปุรูหรือว่าอย่างดวงซี่ก็จะเจอที่ไม่ไม่ปุรูด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอตรงนั้น
อืม
นะครับก็จะมีมีเรื่องยาวนานนะฮะที่ตรงนี้ที่เป็นความผิดพลาดตรงนี้ก็คือมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ
คือไอทราบมาว่าถ้ายิ่งเป็นแบบแสตมป์ชุดแบบ แรกๆเลยอะค่ะ
อ่าครับ
แล้วถ้ายิ่งเป็นตลกเนี่ย
ครับ
มูลค่าก็จะยิ่งแบบทวีคูณเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ก็จะยิ่งแบบ
โอ้
ยิ่งกว่าทวีคูณอีกอาจจะเพิ่มเป็นเป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่าอะไรเงี้ยเพิ่มเป็นลักษณะนั้นเลย
อืมอันนี้ก็คือต้องขึ้นอยู่กับการศึกษาของแต่ละท่านเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนพิมพ์เนี่ยเยอะหรือเปล่านะอย่างถ้าสมมติเป็นแสตมป์ที่เป็นตัวแสตมป์พื้นฐานปกติเช่นเป็นแสตมป์ที่เป็นอัตสำหรับใช้ชำระอัตราค่าฝากส่งพื้นฐานณขณะนั้น นะอย่างอย่างอย่างสมมติมีช่วงหนึ่งอย่างถ้าเป็น แสตมป์รอห้าใช่ไหมครับก็ก็บางบางดวงก็ก็จะจะเป็นแบบ ใช้ชำระอัตราพื้นฐานอะไรเงี้ยบางทีถ้าก็อาจจะมีโอกาสที่เจอตลกได้มากกว่าแสตมป์ที่เป็นหน้าดวงสูงเพราะว่าหน้าดวงสูงคือพิมพ์น้อยกว่า
เห็น เห็นมีที่แบบช่วงนี้เขาฮิตๆกันอะนอติดยออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ อย่างนอติดยอก็เป็นตลกประเภทหนึ่งเขาเรียกอ่า constant variety constant variety คือตลกคงที่
ตลกคงที่คือยังไงคะ
ก็ก็คือทุกแผ่นจะมี
ทุกแผ่นเรา
จะมีตรงนี้หนึ่งดวง
เราคืออยู่ในตำแหน่งไหนด้วยคะ
ใช่ตำแหน่งเดียวกันใช่อยู่ตำแหน่งเดียวกัน
อ๋อ โอเคก็คือว่าถ้าในหนึ่งแผ่นเนี่ยเราก็จะเจอที่ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งเดียว
ใช่ตำแหน่งนี้ใช่แต่ว่าโอกาสที่เราจะศึกษาตรงนั้นได้ก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าอย่างปกติแสตมป์พวกนี้ก็คือถูกใช้งานหมดใช่ไหมครับก็คือจะฉีกก็คือเพราะนั้นจะเหลือแผ่นสมบูรณ์ให้ศึกษาเนี่ยไม่เท่าไหร่ ก็ทำให้ศึกษาตรงตำแหน่งนี้ได้ได้ยาก
อืม
เพราะนั้นถ้าแต่ส่วนใหญ่ที่คนที่ศึกษาคือเป็นนักสะสมที่เก็บลึกๆอะไรเงี้ยเก็บสะสมแบบเชิงลึกก็จะศึกษาจากตรงนี้ได้
อืมแต่ถ้าเราเป็นแบบว่าเริ่มเก็บสะสมนี่เราก็ค่อยๆเก็บข้อมูลไปก่อนเนาะ
ครับ ใช่ครับอาจจะดูแล้วอาจจะมีโอกาสพวกนี้อาจจะหาหาได้ตามกองแสตมป์ทั่วไปอะไรอาจจะมีโอกาสหาหาได้อยู่นะครับถ้าเรามีความรู้นะฮะเราก็สามารถหาตรงนี้ได้
อืม ก็จริงๆแล้วด้วยเรื่องราวของแสตมป์ตลกเนี่ยก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องราวของรายละเอียดที่แบบว่า
ครับ
ถ้าเราสังเกตดีๆอะเราก็จะพบว่าอุ๊ยตรงนี้มีจุดที่แปลกไปจากดวงปกติเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่แต่คือมันมันก็จะขึ้นอยู่ไอ้เขาเรียกมูลค่าก็ขึ้นอยู่ความความเขาเรียกความชัดเจนเนี่ยถ้ามุตลกชัดเจนจะลืมพิมพ์สีไปเลย หรือว่าปุรูแบบเคลื่อนใช่ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะราคาสูงกว่าไอ้พวกพิมพ์ซ้ำพิมพ์เบิ้ลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันพวกนั้นก็จะราคาถูกกว่าบางทีแบบบางทีแบบพิมพ์มาดูเบลอๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าถ้าใน ในในดวงที่ดูไม่ค่อยชัดเจนราคาก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก
ก็จะมี ใช่ ใช่ก็อาจจะแบบราคาแพงกว่าแสตมป์เท่านึงอะไรเงี้ยสองเท่าแค่นั้นก็มี
อืม โอเคสำหรับในเรื่องราวของแสตมป์ตลกอะค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราไว้มาเจาะเรื่องรายละเอียดว่าแบบ
ครับผม
เออศัพท์เทคนิคอะไรเงี้ยมีเยอะมากเลยเนาะแบบ
ฮะ ใช่ครับเยอะครับ
เออเดี๋ยวไว้แบบค่อยมาลงรายละเอียดตรงพวกเนี้ยอีกทีหนึ่งได้นะคะ
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของอากรแสตมป์อ่าอยู่ถูกคนแน่นอนค่ะวันนี้ก็เรื่องราวของอากรแสตมป์เนี่ยค่ะอยากให้พี่เล่าให้ฟังว่า
ครับผม
มีคืออะไรแล้วแบบมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับอย่างโดยปกติแล้วครับในส่วนของทางตัวอ่าแสตมป์ที่เรารู้จักกันทั่วไปคือเป็นแสตมป์ที่เรียกว่าตราไปรษณียากรนะฮะหรือว่า postage stamp ก็คือเป็นแสตมป์ที่ชำระค่าฝากส่งไปรษณียภัณฑ์ที่ติดจดหมายนะครับแต่ว่าอ่าก็จะมีสิ่งสะสมอีกประเภทหนึ่งที่มีคนนิยมสะสมก็คือเป็นอ่าประเภทอากรแสตมป์นะครับอากรแสตมป์ก็คือจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น
อืม
อ่าแสตมป์ที่ใช้ใช้ชำระภาษีให้กับทางราชการชำระภาษีหรือว่าชำระค่าธรรมเนียมต่างๆนะฮะก็จะมีมีหลากหลายประเภทนะเช่นฤชากรเนี่ยอย่างฤชากรก็คือใช้ชำระค่าธรรมเนียมพวกค่าค่าธรรมเนียมค่าศาล
อืม
แล้วก็พวกค่าธรรมเนียมที่ดิน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกอ่าแสตมป์ที่เป็นอ่าอากรมหรสพใช่ไหมก็คือใช้พวกชำระค่าธรรมเนียมที่เป็นพวกค่าค่าค่าตั๋วชมภาภาพยนตร์ใช่ไหมครับหรือว่าที่เป็นอ่าในส่วนของทางพวกค่าเวลาเราไปทานอาหารที่ภัตตาคารอะไรเงี้ยที่อะไรอะไรที่แบบเป็นเขาเรียก luxury service อะไรที่เป็นบริการหรือพักโรงแรมอย่างสมัยก่อนก็ต้องมีเสียค่าอากรมหรสพด้วย
อืมพี่เจนวินแล้วอย่างแบบอ่าถ้าอย่างปัจจุบันเนี่ยที่เวลาเราเห็นติดอยู่ตามขวดเนี่ยไอ้พวกอย่างนี้เขานับปะคะ
นับครับ
อากรพวกนี้เขาก็นับใช่ปะคะ
ใช่ฮะนับนับด้วยอันนั้นก็เป็นอะแต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นอากรแสตมป์ของกรมสรรพสามิต ฮะอย่างสรรพสามิตก็คือจะเป็นเขาเรียกอากรแสตมป์ที่ใช้ในการเก็บภาษีที่เกี่ยวข้องกับการบริโภค
อ๋อ อื มอืมอืม
ในในประเทศ อย่างที่เราเห็นนะครับ ก็คืออย่างพวกขวดน้ำนะขวดน้ำดื่ม น้ำผลไม้ใช่ไหมครับ หรือว่าขวดพวกสุรานะครับ หรือว่าบุหรี่ต่างๆ ก็จะมีอากรพวกนี้ติดอยู่ ก็คือจะเป็นเป็นลักษณะของทางเก็บการเก็บภาษีที่เกิดขึ้นจากการบริโภคตรงนี้ ก็คือเป็นอากรของกรมสรรพสามิต
อืม แล้วอย่างแบบอ่า อากรกับการที่คนเอ่อนิยมเก็บสะสมกันนะคะ
ครับ
อันนี้แบบอยากให้พี่เล่าให้ฟังว่าเขาเก็บ เขาเก็บอากรอะไรยังไงบ้างอะค่ะ
ครับก็เรียกว่าแบบเกือบทุกทุกประเภทเลยนะฮะก็ถ้าถ้าถ้าพูดถึงเนี่ยก็เพราะว่าอย่าง
อืม
อย่างอันนี้มันจะมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งก็คือบางทีอ่าสิ่งสะสมคือของพวกนี้ออกมาเพื่อใช้งานจริงๆ
อืม
ใช่ไหมครับใช้งานจริงๆก็คือถูกใช้ไปก็คือ อ่าเรียกได้ว่าจะมีการเก็บพวกนี้น้อยใช่ไหมอย่างสมมุติลองนึกภาพ อ่าอากรแสตมป์ที่ที่ติดบนขวดเหล้าใช่ไหมขวดสุราใช่ไหมว่าเมื่อก่อนคนดื่มสุราเปิดขวดเสร็จก็จะมีใครสักกี่คนที่มานั่ง
อืม ลอก
ลอกแล้วเอามาเก็บ
<chuckles>
ใช่ไหมฮะก็ทำให้สิ่งของพวกนี้มีความหายากในตัวหรือว่าอากรที่ที่เป็นอากรไพ่ใช่ไหม
อา
ทุกคนพอไปซื้อไพ่มาเสร็จก็ฉีกทิ้งใช่ไหมไม่ได้มีใครมาลอกเก็บอะไรอย่างเนี้ยหรือว่าตัวที่ที่ติดอยู่บนในส่วนของทางพวก
อา
ในอะไรพวกนี้ครับที่เป็นเกี่ยวกับสรรพสามิตต่างๆขวดในขวดเครื่องดื่มใช่ไหมฮะในเรื่องของสุราเรื่องของตัวบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมี คนไม่ได้ก็จะเหมือนกับว่า ใช้งานจริงๆก็คือจะไม่ได้แบบมีวัตถุประสงค์หลักในการเก็บแต่ก็จะมีคนที่บางส่วนที่มาสะสมก็มีเหมือนกันนะหรือว่าก็คือลักษณะก็คือจะจะเป็นคล้ายๆกับตัวเขาเรียกแสตมป์ใช้งานทั่วไปนะครับก็คือจะมีสีมีอะไรคืออาจจะไม่ได้โทนที่แบบดูแล้วแบบสวยสีสันสวยงามนะแต่ว่าก็จะมีความคลาสสิกในตัว
อืม
อ่า
ถ้า ถ้าพูดถึงว่า เอ่อระหว่างแสตมป์ดวงดวงธรรมดาค่ะกับ
ครับ
อากรนะคะลักษณะหน้าตาเหมือนกันไหมคะ
ก็อ่าจะไม่เหมือนกันนะฮะก็คือดังหลักๆอย่างแสตมป์ดวงดวงเนี่ยก็คือจะจะแบบอ่า ก็จะมีข้อมูลต่างๆมีชื่อประเทศใช่ไหมครับมีอ่าภาพส่วนใหญ่ถ้าเป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ใช่ไหมครับหรือว่าเป็นก็จะมีราคาบอกทั้งไทยทั้งภาษาอังกฤษนะแต่ว่าอากรก็คือส่วนใหญ่ก็ก็จะจะเป็นภาษาไทยเป็นหลักเพราะว่าออกออกมาเพื่อการใช้งานในการเก็บภาษี
อืมค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีราคาบอกไว้อะไรหรือบางทีก็ก็จะมีอ่า
อืม
ถ้าไม่มีราคาก็จะบอกใช้สำหรับชำระค่าภาษีของเครื่องดื่มขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้กรณีที่ไม่มีราคาบอกเช่นเครื่องดื่มไม่เกินอ่าสองร้อยซีซีอะไรลักษณะนั้นก็จะเป็นลักษณะของเหมือนเก็บเอามาเพื่อเก็บภาษีใช้งานจริงๆนะฮะ
อืม ไอ ไอเห็นจากในที่ประมูลหลายๆครั้งอะค่ะอันนี้อยากให้พี่แบบขยายความให้ฟังนิดนึงว่า
ครับ ครับ
คือบางทีมีเอกสารที่แบบเขาแบบติดอากรติดอะไรเงี้ยอันนี้คือเขาเก็บอะไรกันนะคะที่ ที่แบบว่าเขาจะมีแบบรายละเอียดว่าอัน อันนี้ไอจำรายละเอียดไม่ได้นะแต่ว่าเขาจะมีการติดสแตมป์
อ๋อก็จะเป็นเหมือนเหมือนบันทึกทางประวัติศาสตร์รูปแบบหนึ่งอะนะครับเช่นอันนี้ก็คือเก็บภาษีของอะไรนะมีค่าธรรมเนียมของอะไรลักษณะนั้น
อ๋อ
นะครับว่าอ่าอย่างค่าธรรมเนียมอย่างเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีอ่าที่ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสมุดทะเบียนต่างด้าวใช่ไหมก็จะแบบมี
อืม
อย่างสมัยก่อนเวลาคนคนอ่าต่างด้าวเวลามาอยู่เมืองไทยก็ต้องเสียภาษีใช่ไหมฮะก็จะมีสมุดประจำตัวแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีติดติด
อา
stamp ใช่ไหมฮะพออ่านั่นเสร็จก็คือจะมีมีบันทึกว่าโอเคเนี้ยก็คือชำระค่าธรรมเนียมของปีนี้ปีนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็ในนั้นก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ว่าชำระค่าธรรมเนียมอะไรนะแล้วก็ใครเป็นผู้อนุมัติใช่ไหมฮะใคร
อืม อืม
เป็น ลักษณะตรงนี้ก็คือค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะซึ่งค่าธรรมเนียมก็มีการปรับแต่ละปีก็จะไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางปีก็จะ stamp ชุดนี้ออกก็ติด stamp ชุดนี้ฮะบางปีก็ stamp อีกชุดหนึ่งอะไรลักษณะนั้น
อืมไอว่ามันมีจุดหนึ่งอะที่แบบหลายๆท่านอาจจะอยากทราบเนื่องจากว่าพี่แบบเหมือนเป็นตัวแทนประเทศไทยที่แบบว่าไปสอบเป็นผู้ตัดสินใช่ไหมคะเกี่ยวกับเอ่อเรื่องเกี่ยวกับอากรแสตมป์อะค่ะอยากให้พี่เล่าให้ให้ฟังหน่อยค่ะว่าแบบว่า
ครับ ครับผม ครับ
แบบพี่เข้าไปอยู่ณจุดตรงนั้นได้ยังไงอะคะ
ครับก็เริ่มเริ่มต้นเลยก็คือสะสะสมในส่วนของคือชอบทางพวกอากรแสตมป์เนี่ยเพราะว่าอย่าง มัน มันไม่ได้มีคู่มืออะไรที่ชัดเจนแบบ stamp ใช่ไหมคือ
ไม่ได้มีคู่มือแบบปกติใช่ไหมคะ
อ่าคือตอนหลังๆเนี่ยก็คือก็มีการรวบรวมพื้นฐานได้ประมาณประมาณผมว่าได้สักแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละแต่ว่า
อืม
ก็ยังมีบางส่วนที่แบบเป็นอ่าเขาเรียก new discovery คือแบบเพิ่งค้นพบเพิ่งอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ก็จะแบบมีมีเซอร์ไพรส์ต่างๆคือไม่เหมือนกับ
อืม
stamp อย่าง stamp เนี่ยก็คือ ทุกอันเนี่ยออกแบบเราจะมีประกาศลงราชกิจจาใช่ไหมครับแล้วก็จะมีข้อมูลทุกอย่างชัดเจนเรื่องจำนวนพิมพ์เรื่องของตัวรายละเอียดแต่ว่าเรื่องของอากรเนี่ยคือบางทีมันไม่ได้มีข้อมูลตรงนั้นคือมันออกมาเพื่อการใช้งานอ่ะ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมก็คือไม่ได้มี ข้อมูลบันทึกอะไรลงขนาดนั้นเพราะมันไม่ได้มีคนที่เก็บสะสมโดยตรง
อ่า
อ่าบางอย่างเนี่ยคือเราต้องศึกษาจากตัวเอกสารที่ใช้
ก็คือต้องเห็นของจริงถึงจะแบบ
ใช่ครับ
ถึงถึงจะแบบว่าศึกษาได้เนาะ
ใช่ ครับแล้วบางทีแบบมันเรามีความชื่นชอบเพราะมันเหมือนกับเป็นเอกสารนะมีการใช้งานจริงเอกสารก็ดูเก่าๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
บางทีบางทีแบบมันก็จะอ่าบ่งบอกถึงอะไรหลายๆอย่างนะเช่นอ่าการอัตราการเก็บภาษีสมัยนั้นใช่ไหมครับอย่างสมมุติอย่างถ้าเราเก็บจากซองจดหมายคือเราก็จะรู้ว่าโอเคสมัยนั้นอัตราค่าส่งจดหมายเท่าไหร่ใช่ไหมคือรู้จาก
อืม อืม
stamp ที่ติดนะอันนี้ก็เขาเขาก็จะมีบอกเหมือนกันว่าอัตรา ภาษีที่เก็บสมัยนั้นเท่าไหร่ใช่ไหมฮะเป็นเป็นภาษีค่าโอนเท่าไหร่ฮะเป็นภาษีที่จ่ายให้กับ ทางราชการเท่าไหร่ใช่ไหมครับเป็นเรื่องของตัวอ่าค่ามอบอำนาจเท่าไหร่อะไรลักษณะนั้นก็คือเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ได้ในตัว
อืม แล้วพี่เข้าไปอยู่ในแบบว่าการตัดสินตรงนั้นได้ยังไงอะคะ
ครับก็พอประกวดถึงระดับหนึ่งนะครับว่าพอดีก็เหมือนกับศึกษาข้อมูลพวกนี้ในในเชิงที่ลึกนะก็มีโอกาสได้อ่าประกวดได้รับรางวัลนะฮะเหรียญเหรียญทองนะฮะในงานแสดงตราพยากรณ์โลก
อ๋อ อืม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะที่ที่เกาหลี
อาค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนั้นเสร็จก็สามารถอ่าสอบเข้าเป็นกรรมการตัดสินได้นะครับก็ได้ได้เริ่มสอบของงานอ่าเอเชีย
อืม อืม
เอเชียก่อนนะฮะเอเชียก็คือสอบตอนประมาณปีห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
นะครับ แล้วก็เอเชียนี้ต้องต้องสอบแล้วก็อ่าก็คือปีห้าแปดแล้วมีการสอบงานงานโลก ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อืม อ๋อคือจริงๆแล้วถือว่าเป็นแบบ วาระของระดับโลกเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ก็เหมือนกับว่าแต่ละอันก็จะแบบมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คืออย่างต่างประเทศเขาจะมีอากรแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม
มีการศึกษาใช่ไหมครับมีการเขาจะศึกษาแบบเราอะไรเงี้ยว่าว่าระบบการจัดเก็บภาษีเขาเป็นยังไงมีการออก
อืม
stamp ตรงนี้เพื่อใช้ในการเก็บภาษีใช่ไหมครับมีการเก็บภาษีก็จะเป็นรูปแบบต่างๆซึ่งบางทีอากรแต่ละดวงก็จะมี detail ที่แตกต่างกันออกไป
อืม
การพิมพ์เพื่อเหมือนกับ stamp แต่ว่ามันมันใช้บนเอกสาร
อืมแล้วพอแบบเหมือนเราเราไปต้องไปสอบในระดับนั้นนะคะ
ครับ
เราต้องแข่งกับใครปะคะหรือว่าเราไม่ต้องแข่งกับใคร
ก็ที่จริงเหมือนกับสอบสอบให้ผ่านเราก็ต้องตัดสินให้ได้ได้มาตรฐานนะครับก็คือเราจะมีเขาจะมีเรียก
อ๋อ
team leader ก็คือคนคนที่คุมเราอีกทีใช่ไหมเขาจะให้เราทดสอบตัดสินว่าให้ตัดสินห้า
อืม
ห้าคอลเลกชันนี้ลองดูซิเป็นไงมั่งคะแนนได้เท่าๆกับสมาชิกคนอื่นที่เป็นกรรมการหรือเปล่าคือเราตัดสินได้ตามมาตรฐานหรือเปล่า
อืม อ๋อ
อะไรเงี้ยคือเราก็ต้องมีหน้าที่อธิบายคอลเลกชันอันนี้ว่าคอลเลกชันนี้อะไรเป็นจุดแข็งอะไรเป็นจุดที่เขาเอาไปปรับปรุงพัฒนาได้ใช่ไหมฮะ ก
อ็
ต้องแบบมามาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องโฟกัสเหมือนกับว่าต้องแบบสื่อสารให้เขารู้ว่าโอเคอันเนี้ยมันคือด้วยด้วยความที่เราเคยเป็นนักสะสมแล้วเป็นคนที่ส่งประกวดอยู่แล้วเราก็จะรู้ว่าอ่าอ๋อมันที่เขาทำแบบนี้มาก็เพราะว่าเหตุผลเป็นแบบนี้เราก็จะสามารถ
ื ม
อธิบายสามารถอ่าตอบโต้ตอบกับเขาได้ได้ดีกว่า เช่นเหมือนกันอันนี้อ่าที่เขาทำมาเพราะว่าอันนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่าแล้วแล้วก็จะมีมุมนี้เสร็จใช่ไหมครับแล้วก็จะมี
อืม
พอตัดสินเสร็จเราจะมีมุมเขาเรียกอ่า กรรมการพบกับนักสะสมคือคนที่ประกวดเราก็ต้องอธิบายเขาว่าถ้าเขาจะสามารถพัฒนาผลงานเนี่ยเขาจะต้องหาอะไรมาเพิ่ม ทั้งในส่วนของทางตัวสิ่งสะสมแล้วก็ส่วนของข้อมูลและส่วนของการนำเสนอ ใช่ไหมบางทีเขาเขาพูดแต่ว่าเขาอาจจะใช้ใช้ศัพท์ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
และอย่างของของอย่างของจีนเขาพูดเรื่องฟัน stamp ใช่ปกติภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า perforation นะเขาใช้คำว่า
ค่ะ
teeth เลยอะไรเงี้ย
อืมเขาใช้ตรงตัวเลย
ใช่ผมบอกเนี่ยอันนี้ไปเปลี่ยนเป็นคำว่า perforation นะเป็นว่ารอยรอยปรุอะไรเงี้ยมันจะจะดูแบบนั้นกว่า
อืม
อะไรก็อันนี้ก็เราก็เราก็สอนสอนเขาได้อะไรเงี้ย
อืมคือ แล้วอย่างในในประเทศไทยอะค่ะมีมีหลายท่านไหมคะที่แบบว่าได้แบบไปเป็นกรรมการตัดสินในระดับโลกอะค่ะ
อ๋อก็ เยอะเยอะเอ่อประมาณหนึ่งครับประมาณสักตอนนี้ถ้าที่มีชีวิตอยู่ก็สักประมาณ ไม่ไม่เกินสิบท่านนะฮะ
อืมก็แสดงว่าไม่ไม่ได้แบบใครก็ได้ที่จะสามารถเข้าไป
ครับผม ครับก็ต้องก็ต้องแบบอ่าเรียกว่ามีความตั้งใจแล้วก็เรียกว่าเหมือนกับคล้ายๆกับสามารถทำอ่าเขาเรียก อ่าถ่ายทอดนะฮะแล้วก็สามารถที่จะอ่าเรียกว่า
อืม
อ่าทดทดลองมีความสามารถในการสื่อสารก็ต้องมีการสอบตรงนี้
อืม
ครับผม
อ๋อโอเคคือถ้าพูดถ้าแบบพี่เล่าให้ฟังเนี้ยแบบหลายๆท่านอาจจะได้เห็นภาพว่าอ๋อเนี่ยกว่าที่แบบพี่จะได้เข้าไปย
ครับ
ืนเป็นกรรมการตัดสินเรื่องแบบ เรื่องเฉพาะทางขนาดเนี้ยแบบมี
ครับ
process มายังไงเนาะ
ครับ
อืมก็ถ้าเกิดว่าแบบมีใครสงสัยเกี่ยวกับเรื่องอากรแสตมป์หรืออะไรพวกเนี้ยค่ะก็สามารถแบบสอบถามพี่ทางพี่เจนวิทย์ได้เลยเนาะค่ะ
ครับยินดีครับ ครับผม
ก็วันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับทั้งแสตมป์ตลกแล้วก็อากรเนี่ยหลายเรื่องมากๆเลยค่ะถ้าไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราก็จะมาเจาะลึกกันเป็นเรื่องๆไปนะคะ
ครับผมครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ไอต้องขอขอบคุณพี่เจนวิทย์มากๆเลยค่ะ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สามารถติดตาม The Collector Podcast ได้ทุกวันพุธทุกช่องทางของ Lecture Book